โหดไปแม่ใจ อย่าได้นายนี่ เปิ้นมีของดีแคนตาลูปหน่วยเกียง ลิ้นจี่ของลำนำเอามาเลี้ยงแล้วมีหันพร้อมเสียงบ่เป้าเผาขอมี พระเจ้าตองทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ดีหลีหนองเล็งสายมีที่พักผ่อนมวนเล่นมอกตาวันเย็นละแอวเล่นมวนลำ ขอบคุณเจ้าภาพที่เปิ้นได้ไปหา ถ้าลุงตองมาในงานที่นี้ มีการมีงานอย่าปากันหลีกลี่ไปหาดนตรีกับพื้นบ้านล้านนา ดนตรีประยุกต์สนุกแต่หนาร้องเพลงเฮฮาบ่มองมนเศร้าติดต่อหมู่เฮาและเนเจ้าพี่จัน โตตีตะวันร้อนลากเอาปอนมาปั่น อยู่สุขสำราญละเหมือนกันทั่วหน้า เคาะเจ็บเคาะเป็นหนาวเย็นเมื่อยล้าละสัพพะโลคาอย่าได้มาใจ ละปีเคาะเดือนฮือเคลื่อนคาลาไก่ละมีโชคมีใจตอนนี้ไปนาเอาเหล้าแดงมาคาจะโปดขันตังเฮ้ยเติบ
ตอนนี้ครับ ปาชมรถโบราณนะครับและรถในภาพยนตร์เรื่องแบทแมนนี่ครับ มีทุกรุ่นที่แบทแมนในหนังเรื่องแบทแมน ใช่ ด้านฝั่งซ้ายก็จะเป็นรถมินินะครับ ของรถโบราณ รถมินิครับ แล้วก็รถโบราณ บ่ฮู้ยี่ห้อหยัง มาจากเชียงใหม่ โบราณจริงๆอยู่นี่ <laughs> อันนี้ก็รถแบทแมน
แหลมเลยเดี๋ยวนะ
ว่า
อันนี้เจ้าของแบทแมนใช่ไหมล่ะไอ้นี่
เนี่ย
มันไปถามมาได้ขอถ่ายภาพด้วยนะ
<laughs> อ๋อมีแต่ด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็น รถแบ็คแมนแล้วก็รถในภาพยนตร์เรื่องแบ็คแมน นี่ครับมีหลายสีตัว และฝั่งนี้เป็นรถโบราณ บ่ฮู้ใจน้ำมันหรือใจไอ้น้ำ สมัยก่อนใจไอ้น้ำนะ รถสีแดงกันเนี่ย พาท่านผู้ชมไป ดูใกล้ๆ สุดยอดเลยครับ สถานที่สร้างพระเจ้าตองติ๊บ เป็นอุทยาน จังหวัดพะเยา พุทธมณฑลนะครับ วิวตอนเย็นนี่งามขนาดนะครับหันมาทางขวามือก็จะเป็น สวน ดอกทานตะวันนะครับ เป็นแรงมาก แห่งพะเยา อันนี้รถโบราณแต่ครับมี6ล้อเอ้ยแม่นละ6ล้อ นี่ครับแต่เขาบักเกยล่ำหันไหนนะครับตัวนี้ เป็นรถแบบ ดูหน้าดุดันครับ ขอสุมาตัวด้วยครับนะเลยอู้เป็นกำเมืองเนี่ยกำล้านนานะครับ บางพ่องเขาคงบ่เข้าใจ <laughs> ก็ช่องอนุรักษ์กำเมืองนะครับจะอู้ไทยมันก็ <laughs> บ่เข้าท่า ด้านนี้ก็เป็น รถแถมรุ่นหนึ่งบ่ฮู้ปีหยังมันเปิ้นบ่ได้กำกับ ไว้ยี่ห้อหยังก็บ่ฮู้ ครับสำหรับการนี้ก็เฮาบ่ฮู้นะยี่ห้อหยังก็บ่ฮู้นะครับ เก่าที่สุดในงานแล้วก็นี่ แต่เมินนะครับสมัยเป็นละอ่อนก็เคยหันในหนัง ของมิตรชัยบัญชาเพชรชลาชวราช หนังบักเก่าของ หนังไทยนะครับโบราณ ไผฮู้บอก ช่วยบอกทีนะครับ คือยี่ห้ออะไร เฮาจ๋ำบ่ได้ เฮาบ่ฮู้ เปิ้นบ่มีติดป้ายบอก ครับ เก่าในงานนะครับ เก่าที่สุดเลย ของก๋านโชว์รถในงานนี้ อันนี้ก็เป๋นสวนดอกทานตะวัน หรือดอกบัวพัด แต่บ้านเฮาฮ้องว่าดอกบัวพัด สำหรับคันนี้ก็ยี่ห้อ ก็อ่านเอาเองนะครับ บ่ถนัดจะได้ ดำแดงนะครับ สีดำแดง เอาไป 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 โอเค
5 โมงกว่าแล้วนะ ทุกคน
เขาฮ้องว่าฟอร์ดก็ว่าฟอร์ด ฟอร์ดเนาะ อันนี้รถฟอร์ดนะครับ รุ่นป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเปิ้นก็อันนี้ครับ ตอนนี้เอามาทำสีใหม่ รถฟอร์ดนะครับ โบราณ งานแสดงรถจะไปจบสิ้นสุดเดือนมกรานะครับ มาชมมาดูกั๋นได้ ตี้หนองเล็งทราย อำเภอแม่ใจ <laughs> โซ่หากั๋นเลขแต่ ถ้ามานี่สีม่วงเลยครับ สีม่วงจี๊ด วันนี้กับวันเสาร์ตวย 589 เลย ถ้าไปพะเยา บ่ฮู้ยี่ห้อหยังนะครับ ท่านผู้ชม ครับ อยู่หั้นท่าก็แล้วกั๋น <laughs> ครับ ตอนนี้เรามาดูรถคันสีฟ้าเข้ม ล้อบ่ใจ้ล้อของเปิ้นนะครับ เป๋นล้อแม็ก เปลี่ยนเป๋นล้อแม็กหมดเลย เชฟโรเลตนะครับ คันนี้ รุ่นแม่อุ๊ย ป้ออุ๊ยปุ้น นี่ เนี่ย โบราณแต๊ๆ ครับ อันนี้สีเหลือง มายี่ห้อ GMC นะครับ GMC สีเหลืองอ๋อยเลย รถโบราณ อันนี้มารถโฟล์กนะครับ รถตู้โฟล์กขนาดมินิ เล็กๆ โฟล์กสวาเกน อันนี้แหมกันหนึ่งครับโบราณ นี่สมัยร.5 พุ้นก้านี่ บ่ฮู้จะยี่ห้อหยัง สวยมาก สีแดงดำนะครับบ่ฮู้ยี่ห้อหยัง ครับด้านนี้สีชมพูนะครับรถโบราณ บ่ฮู้ยี่ห้ออะไร อันนี้โบราณจริงๆเลยครับนี่ รุ่นร.5แล้วครับเนี่ย สมัยร.5นะรถกันนี่ โบราณแต๊ๆสวยอยู่ ของเดิมๆนะครับล้อก็บ่ได้เปลี่ยน งาม รุ่นปู่ทวด อันนี้ก็เป็นรถยี่ห้อหยังบ่ฮู้นะครับ มินิ <laughs> เล็กๆนะครับ ยี่ห้อหยังเปิ้นบ่ได้บอกครับ อันนี้มินิคูเปอร์นะครับ รุ่นเล็ก ครับอันนี้ก็มินิคูเปอร์นะครับสีเขียว
เออ
นี่ครับคันเล็กๆโบราณโบราณ มินิคูเปอร์ ทะเบียนพิจิตรพวกกันนะครับ
พิจิตรครับ
พิจิตร
มาไก่ครับรถกันเนี่ย
<laughs>
ลูกพิจิตรมากัน
ซุปเปอร์แมนมอเตอร์ไซค์3ล้อ นี่คือตัวพระเอก หนังเรื่องซูเปอร์แมน ครับ เฮ้ยไปใจโลแบ็กแมน <laughs> อูผิดไป หนังเรื่องแบทแมนนะครับ ครับนี่เป็นแหมคันหนึ่งครับ ในหนังเรื่องแบทแมนนะครับ เป็นรถพระเอก